ไพ่ราชินีพระจันทร์ และไพ่เดวิล ไพ่สองใบนี้คิดมากไปหน่อยนะ คิดเยอะคิดเยอะ คิดแบบเครียดแค้นแบบ ถ้าเป็นกามอารมณ์เขาบอกว่า จะรู้สึก มีอารมณ์มากเป็นพิเศษ ถ้าเป็นเรื่องอารมณ์แปลว่ารู้สึก ไม่ไม่พอใจคนนี้ หรือมีอารมณ์ อิจฉาริษยา บางทีคุณก็ มีอารมณ์ประเภทนี้โดยไม่รู้ตัว นะครับ ไพ่แบบนี้นะ มันเป็นไพ่ที่ เดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาป คนวันพุธกลางวัน เดี๋ยวบุญเดี๋ยวบาปหมายถึงว่าสองร่างสองวิญญาณสองจิตสองใจสองอารมณ์ วัดก็เข้าเหล้าก็กิน ถ้าไม่กินเหล้ามันก็แปลว่าอะไรแปลว่าเดี๋ยวบางครั้งก็เหมือนกับ จะ ทำใจบุญขึ้นมาบางครั้งก็มีความรู้สึกเหมือนเอ๊ะฉันใจร้ายไปไหมนะอะไรประมาณนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์หนึ่ง ที่คนวันวัน พุธกลางวันนะต้องต่อสู้กับจิตใจตนเอง ถ้าเป็นเรื่องของการงานผมทายว่างานคุณดี สัปดาห์นี้งานดีไม่ว่าจะงานประจำหรืองานส่วนตัว ยอดขายมันอาจจะ drop ไปนิดนึงแต่คุณก็จะฟื้นฟูยอดขายขึ้นมาได้ถ้าเป็นคนค้าคนค้าคนขายในเจ็ดวันเนี่ยก็ยังถือว่าแจ๋วอยู่ นะครับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน ดีครับ ค้าขายดีครับสัปดาห์นี้ นะฮะการเงินมีโอกาสพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าคนวัน พุธกลางวัน ก่อนสงกรานต์เนี่ย การเงินแย่อยู่ พอช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์เล็กน้อยหรือหลังสงกรานต์เนี่ยการเงินจะพลิกฟื้นดีขึ้น การค้าการขายก็จะดีขึ้นยิ่งขยันยิ่งได้เงิน ยิ่งขยันยิ่งตั้งใจทำงานยิ่งได้รับการสนับสนุนได้รับการโปรโมท โปรโมทนี่มันทำให้ตำแหน่งหรือการเงินมันเพิ่มขึ้น ได้รับเกียรติทางสังคมเพิ่มขึ้น ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อนนะ ถ้ารู้สึกภาวะพะวงตัดสินใจอะไรทำอะไรไม่ถูกไม่ว่าจะทะเลาะกับใครขัดแย้งกับใครมีเรื่องในใจยังไงยึดมั่นในสิ่งที่ถูกไว้ก่อนอย่าทำอะไรที่เป็นเทาๆหรือผิดกฎหมายหรือโกหกพกลมหรือว่าผิดศีลธรรมจรรยาไม่เอา ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกไว้ก่อนแล้วผลตอบแทนมันคุ้มค่าในอนาคตในเรื่องของการเงินและความมั่นคงของชีวิต ไม่มีคนเราในโลกนี้ไม่มีใครที่จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมไม่มีความพร้อม บางคนมีเงินแต่ขาดเซ็กบางคนมีเซ็กแต่ขาดเงิน บางคนขาดทั้งเซ็กขาดทั้งเงิน อ่าเพราะนั้นไม่มีใครที่ที่มีมีความพร้อมดังนั้นพุธพุธกลางวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้การเงินการงานดี ดีนะหลังสงกรานต์นะครับ อืมแจ๋วเลย นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ ถ้าคุณทำงานจะมีคนแอบอิจฉาคุณด้วยซ้ำไพ่แบบนี้นะ อืมอย่าไปอิจฉาเขาให้เขามาอิจฉาเราทำให้เขาอิจฉาเราก็แล้วกัน นะครับ แล้วก็ระวังเรื่องหึงหวง นะเรื่องรักใคร่ๆโดยเฉพาะพุธกลางวันที่ ที่ มีแฟนแล้วถ้ามีแฟนแล้วก็ คุณกับแฟนอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน ทะเลาะกันเพราะคนอื่น บางคนก็ไม่ใช่เรื่องหึงหวงเป็นเรื่องพูดคุยถึงบุคคลที่สามที่สี่นอกเหนือครอบครัวเรา ที่มันหยิบยกมาพูดแล้วทำให้เกิดความไม่เข้าใจกับคุณระหว่างแฟนหรือคนในครอบคนในญาติก็ได้เออญาติพี่น้องก็ได้ที่ทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจ นะครับระวังโอนเงินผิด ระวังเข้าใจผิดกับคนรักหรือคนในครอบครัว อันนี้เตือนไว้ก่อนนะโอนเงินผิด ใครมาชวนลงทุนทำอะไรช่วงนี้อย่าทำนะ อย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งรีบเชื่อโอเคไหม อ่าอย่าเพิ่งรีบเชื่อนะพุธกลางวันนะเตือนไว้ก่อนนะ อ่าประมาณนี้ คนที่มีแฟนแล้วแฟนคุณเนี่ยอาจจะมีสุขภาพที่ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแล้วก็ ทุ่มเท กับเรื่องบางเรื่องเรื่องงานเรื่องการอะไรมากเกินไปดูแลกันใส่ใจกันหน่อย นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องรักแทรกรักซ้อนหรือว่าเป็นเบอร์สองรองใครนี่ บางทีนะ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ ยืดเยื้อเรื้อรังได้ ถ้าเราไม่รีบตัดใจ แต่ถ้าเรามีรักเดียวใจเดียวสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกัน หึงหวงกันได้ มันเกิดเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวหลังจากนั้นก็ดีกัน นะถ้าทะเลาะกับแฟนอยู่ก็ มองต่างมุมให้มองมุมดีของเขา นะครับ ไพ่ชุดนี้ ต้องใช้ธรรมะเข้าข่ม ถ้าเกิดว่ารู้สึกกำลังว้าวุ่นใจ นะครับ คนโสดเนี่ย ถ้าโสดจริงๆเลยนะ มีโอกาสพบเจอคนที่มีปัญหาชีวิตคู่หรือคนที่เอาภาระมาให้เรา อย่าเพิ่งไปยุ่งกับใครในช่วงนี้ถ้าโสดจริงๆจะมีคนเข้ามาเลยเข้ามาทันทีทันใดเลย นะประมาณนี้ เขาเรียกมีเสน่ห์ สิ่งที่ดีสำหรับในช่วงนี้คือ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าคุณกำลังสนใจในเรื่องของ ความสวยความงามการดูแลสุขภาพตนเอง ให้ดีขึ้น มันก็จะแข็งแรงขึ้น คุณจะรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในร่างกายฮอร์โมนเอ่ยความอักเสบของบริเวณทรวงอกการอักเสบของของช่องท้อง หรือระบบเลือดต่างๆที่มันผิดปกติบางคนอยู่ๆก็มีผดผื่นขึ้น อยากจะทำสวยอยากจะทำนู่นทำนี่อะไรประมาณนี้อารมณ์พวกนี้มันจะเกิดขึ้นอารมณ์ความสวยความงามความหล่อจะเกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ อืม อ่ะ วันที่ดีแต่ดีเรื่องงานกับเรื่องเงินนะ สัปดาห์นี้นะครับ วันพรุ่งนี้นี่พรุ่งนี้วันที่พรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันที่สิบแปดใช่ไหมอ่าพรุ่งนี้ระวังทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับเพื่อน หรือญาติก็ได้นะ พรุ่งนี้นะ พอวันที่สิบเก้า สิบเก้าได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า บางทีมันแปลว่ามีคนมาหาหรือเราจะไปหาเขาก็ได้หรือมาหาแล้วไปด้วยกันก็ได้ นะ วันที่สิบเก้าดียังถือว่าดีอยู่ สิบเก้า ยี่สิบแต่รัศมีของไพ่เนี่ยมันจะคุม สามสี่ วันเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าช่วงนี้คุณได้เข้าสังคมคุณอาจจะมีเรื่องที่มีคนไม่ชอบคุณคุณไม่ชอบแต่ต่างฝ่ายต่างตีสองหน้าเข้าหากัน นะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูด จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้หรือความหมั่นไส้กันได้และเหตุการณ์มันจะเกิดช่วงกลางคืนนะ ดังนั้นถ้าใครช่วงนี้เที่ยวกลางคืนหรือได้ไปตามผับบาร์อะไรต่างๆก็ระวังเรื่องศัตรู นิดนึงนะครับแล้วก็อย่าให้ใครยืมตังค์ ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือช่วยได้ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ถ้าให้หรือหรือว่าทุ่มทุนสร้างรับรองเป็นภาระในอนาคตแน่นอน นะครับ อ่า สิบเก้าดีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามดีหมดเลยสัปดาห์นี้เด่นเรื่องงานแต่ใจไม่ค่อยเด่น ใจรู้สึกเหมือนไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ นะครับนอกนั้นถือว่าดี มีตำแหน่งคู่ครองสำหรับคนมีคู่แล้วแค่นั้นเองที่ต้องระวังสุขภาพของแฟนแล้วก็ระวังจะถกเถียงกัน นะครับอย่างอื่นถือว่าแจ๋วนะครับได้ไพ่ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเข้ามาดังนั้นขอพยากรณ์ว่าคนวันพุธกลางวันที่มีโรคประจำตัวเช่นหอบหืดภูมิแพ้แพ้อากาศระบบเลือดจืดเลือดจางเลือดไม่ค่อยดีต้องดูแลมากเป็นพิเศษ นะครับ การที่เลือดไปเลี้ยงสมองเลือดจางไวรัสต่างๆพวกนี้ต้องดูแลมากเป็นพิเศษเพราะบางคนเป็นแต่ยังสามารถทำงานได้นะครับ อืมสีเขียว กับสีน้ำเงินเป็นสีเสริมดวงชะตาดวงชะตานี้ท่านนั่ง สมาธิสวดมนต์ภาวนาเนี่ย จะดีมากนะ นะครับจะดีมากๆเลยอ่า เลขหน้าไพ่ขึ้นมาเป็นเลขห้า หนึ่งสองเจ็ด